สวัสดีค่ะ รีวิวการส่งงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดนะคะ หลังจากที่ช่างดีดบ้านเข้าดีดบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ความสูงของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่2เมตร70นะคะ งานหลังคาจะเป็นทรงปั้นหยาหลังคา2ชั้น งานไม้นะคะจะเป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงไม้เต็งนะคะ ฝาผนังฝ้ารอบนอกเป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงทั้งหมด ส่วนงานผนังภายในเป็นไม้เนื้อแข็ง นี่นะคะ ในส่วนของด้านหน้าบ้าน ยกแล้วดูสูงมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดกังวลว่าความสูงขนาดนี้ บ้านจะแน่นหนาไหม บ้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าได้กดเข็มทำ footing ตอม่อรับตีนเสาเรียบร้อยแล้วนะคะ แม้ว่าจะเป็นเสาหล่อสำเร็จเราก็สั่งหล่อพิเศษนะคะสำหรับเสาปูน นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านข้างของบ้านนะคะ งานหลังคาจะเป็นกระเบื้องลอนคู่ของ SCG งานหลังคาเราก็จะมีติดฟอยล์กันความร้อนไว้ให้ด้วยนะคะ เดินสายไฟตามจุดไว้ให้ ปลั๊กสวิตช์อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดลูกค้าติดเองนะคะ ส่วนงานพื้นห้องน้ำเราจะกุซีเมนต์บอร์ดไว้ให้ ระบบประปา ปูกระเบื้องสุขภัณฑ์ลูกค้าทำเองค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่10เมตร80ลึกไปที่9เมตร50นะคะ นี่ค่ะแปลนภายในนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ประกอบด้วย1ห้องนอนใหญ่1ห้องโถง1ห้องครัว1ห้องน้ำนะคะ ระเบียงหน้าแล้วก็1ซุ้มศาลา ระเบียงข้างนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้ามาตั้งไว้ที่แปลงเกษตรสไตล์วิศวะนะคะ องครักษ์เฟส2นะคะ อากาศดีมากๆค่ะที่นี่ วิวรอบๆก็คือว่าขุดบ่อเลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงไก่เป็นเกษตรแบบผสมผสานนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนภายในกัน เหลือเก็บงานนะคะ วันนี้มาเก็บงานเก็บสีนะคะ หลังจากที่ลูกค้ายกเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ งานบันไดก็จะเป็นไม้ประดู่ไม้แดงนะคะ เราแถมฟรีบันไดยกสูงให้1ชุดนะสำหรับบ้านยกสูง ขึ้นมาจากบันไดนะคะ ก็เจอระเบียงหน้าทอดยาวไปหาซุ้มศาลาเลยนะคะ ตรงซุ้มศาลาก็มีโต๊ะกลางให้1ตัว งานพื้นก็จะเป็นพื้นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงนะคะสำหรับงานพื้นระเบียงหน้าแล้วก็ระเบียงข้างซุ้มศาลาด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ระเบียงข้างนะคะ นี่ค่ะ บานคู่หน้าบ้านนะคะ จะเป็นบานเฟียมนะคะ ฝาบานเฟียมบานพับนะคะ สามารถพับได้ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราดูภายนอกก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพาเข้าไปดูภายในกัน นี่นะคะ รอบๆ ขอบพระคุณลูกค้าใจดีนะคะ ของโครงการแปลงเกษตรสไตล์วิศวะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่ไว้ใจงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ สั่งทำบ้านกับร้านเก็บตะวันนะคะ หลังนี้ก็จะเป็นหลังที่5ที่6แล้วนะคะสำหรับที่เรามาติดตั้งกันที่นี่นะคะ แปลงเกษตรสไตล์วิศวะเฟส2นี่ค่ะ เดี๋ยวพาดูวิวรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในกันค่ะ นี่นะคะ หันหน้าออกถนนนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ นี่ค่ะ รอบๆก็จะเห็นบ้านน็อคดาวน์ตั้งกันหลายๆหลังนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานของที่ร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ซะส่วนใหญ่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เรามองจากซุ้มศาลาเข้าไป บ้านไม้คลาสสิกค่ะ แล้วก็เป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงยิ่งคลาสสิกมากๆ ด้วยสีของไม้เขาด้วยคุณภาพของไม้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะคะ ค่ะ เปิดฝาเฟียมเข้าไปนะคะ จะเปิดได้นะคะ ถ้าเราจะเปิดโอเพนสุดก็เปิดได้เป็นบานพับนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูภายในกันนะคะ เปิดเข้าดูภายในนะคะ ห้องแรกที่เราเจอก็คือห้องโถงนะคะ ขนาดความกว้างกว้างอยู่ที่ 3 เมตร ยาวไปที่ 7 เมตร 30 นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ห้องโถงแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ นี่ค่ะ จากเคาน์เตอร์ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ขนาดความกว้างของห้องน้ำกว้างอยู่ที่ 3 คูณ 2 เมตรนะคะ กุซีเมนต์บอร์ดไว้ให้นะคะ ลูกค้าต้องปูกระเบื้องเอง สุขภัณฑ์ลูกค้าทำเองนะ ถัดจาก อันนี้จะเป็นภาพรวมของโถงนะคะ กว้างมากๆนะคะ มาดูห้องนอน บ้านหลังนี้มีห้องนอนเดียวนะคะ ห้องนอนกว้างห้องนอนเดียวเลย ขนาดความกว้างนะคะ กว้างอยู่ที่3คูณ7เมตร30 เท่ากับห้องโถงเลยนะคะ บานหน้าต่างเป็นบานสไลด์นะคะสำหรับบานคู่หน้า ด้านข้างก็จะเป็นบานเปิดออกนอกนะคะ กว้างมากๆนะคะสำหรับห้องนอน แล้วก็มี built-in ตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะสำหรับบ้านหลังนี้ ลูกค้าสั่ง built-in เพิ่มนะคะ เป็นงานไม้จะได้ match นะคะ นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ นี่นะคะ เป็นบ้านไม้สไตล์บ้านสวนนะคะ ยกพื้นสูง ลูกค้าจะทำเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นห้องครัว ห้องน้ำอยู่ด้านล่างอีกนะคะ นี่ค่ะ กว้างมากนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ ขนาดพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยโดยรวมนะคะ อยู่ที่ 78 ตารางเมตรนะคะ สำหรับบ้านไม้ชั้นบนนะคะ อยู่ที่ 78 ตารางเมตร ส่วนงานไม้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงไม้เต็งนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็ง นี่ค่ะ งานฝาเฟียมนะคะ สามารถพับแล้วก็เก็บได้ออกด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ฝากผลงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ด้วยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ถ้าใครผ่านมานครสวรรค์มาดูบ้านตัวอย่างได้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าใจดีอีกครั้งนะคะ คุณฝนและคุณนุช และก็เจ้าของโครงการนะคะ แปลงเกษตรสไตล์วิศวะที่มอบความไว้วางใจนะคะ ให้เรามาติดตั้งส่งมอบบ้านกันที่นี่หลายหลังมากๆเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณจริงๆ ที่เชื่อใจในผลงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็งานของเรานะคะ แบบทุกแบบแปลนทุกแปลนบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปลนบ้านแปลนหลังคา ลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดนะคะ งานของเรา ก็จะเป็นงานออกแนวประเภทไม้เนื้อแข็งนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้ามีแบบมาเราก็สามารถทำให้ได้นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากผลงานของร้านเก็บตะวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ